Pond five dot com. Pond five dot com. Pond Pond five dot com.
สนับสนุนโดยเทศบาลนครหาดใหญ่
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รายการรั้วข่าว เก้าเจ็ด และรั้วข่าวเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับพบกับรายการนี้เป็นประจำทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาโดยประมาณนะครับพบกับผมทศครับทศพรแสงอรุณ และก็สามารถติดตามรายการนี้ในหลายๆช่องทางด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับคุณผู้ฟังผู้ชมครับวันนี้ข่าวที่น่าติดตามมีดังต่อไปนี้นะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประชาชนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ต่างร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในเทศกาลวันออกพรรษา เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวกันอย่างคับคั่ง วันออกพรรษาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เป็นวันที่พระภิกษุพ้นข้อกำหนดทางวินัยที่จะอยู่จำพรรษา นับตั้งแต่วันเข้าพรรษาเป็นต้นมา และสามารถจาริกไปค้างแรมที่อื่นได้ ซึ่งจะมีประเพณีที่เกี่ยวข้อง คือการตักบาตรเทโวโรหณะ คือวันถัดจากวันออกพรรษาหนึ่งวัน ซึ่งพุทธศาสนิกชนมักจะตักบาตรในวันนี้ ด้วยนิยมว่าเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลังจากเสด็จไปโปรดพุทธมารดาอยู่สามเดือน และถัดจากออกพรรษาหนึ่งเดือน ถือเป็นเทศกาลกฐิน ที่จะทำบุญถวายผ้ากฐินตามวัดต่างๆ เมื่อเทศกาลเข้าพรรษาได้ผ่านพ้นไปถึงสามเดือน ก็จะเป็นช่วงเวลาของวันออกพรรษา ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดระยะการจำพรรษา หรือออกจากการอยู่ประจำวัด ในช่วงฤดูฝนตลอดสามเดือนของพระภิกษุสงฆ์ โดยวันออกพรรษาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกปี ซึ่งเรียกอีกอย่างว่าวันมหาปวารณา คำว่าปวารณานั้นแปลว่า อนุญาต หรือยอมให้ โดยในปีนี้วันออกพรรษาตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งนี้วันออกพรรษา พระสงฆ์จะประกอบพิธีทำสังฆกรรมใหญ่ที่เรียกว่า มหาปวารณา ในวันออกพรรษา ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ภิกษุว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้ เนื่องจากในระหว่างที่เข้าพรรษาอยู่ด้วยกัน พระสงฆ์บางรูปอาจมีข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไข และการให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือน ก็จะทำให้รู้ข้อบกพร่องของตน อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้ถามข้อสงสัยซึ่งกันและกันได้ด้วย พระผู้ใหญ่ก็กล่าวตักเตือนพระผู้น้อยได้ และพระผู้มีอาวุโสน้อยก็สามารถชี้แนะถึงข้อไม่ดีของพระผู้ใหญ่ได้เช่นกัน แม้พระผู้ใหญ่จะมีอาวุโสมากกว่า แต่ท่านก็มิได้สำคัญตนผิด คิดว่าท่านทำอะไรแล้วถูกไปหมดทุกอย่าง เพื่อเป็นเครื่องมือชี้ให้เห็นวิธีการคอยสังวร คือตามระวัง ไม่ประมาท ไม่ยอมให้ความเลวร้ายเกิดขึ้นได้ เหมือนล้อมรั้วไว้ก่อนที่วัวจะหาย ไม่ว่าจะอยู่ในเทศกาลเข้าพรรษาหรือออกพรรษา พระท่านจะประพฤติดี ปฏิบัติชอบ ตามระบอบของพระธรรมวินัยอยู่ตลอดเวลา เมื่อทำพิธีวันออกพรรษาแล้ว พระภิกษุสงฆ์สามารถจาริกไปในสถานที่ต่างๆ หรือค้างคืนที่อื่นได้ โดยไม่ผิดพระพุทธบัญญัติ และยังได้รับอานิสงส์ ก็คือไปไหนไม่ต้องบอกลา ไม่ต้องถือผ้าไตรครบชุด มีสิทธิ์รับลาภที่เกิดขึ้นได้ และมีโอกาสได้อนุโมทนากฐิน ที่จะสามารถขยายเวลาของอานิสงส์ออกไปอีกสี่เดือน การออกพรรษานั้นถือเป็นข้อปฏิบัติตามพระวินัยสำหรับพระสงฆ์โดยเฉพาะ จัดเป็นยติกรรมวาจา สังฆกรรมประเภทหนึ่ง ที่ถูกกำหนดโดยพระวินัยบัญญัติ ให้โอกาสแก่พระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ร่วมกันตลอด เมื่อถึงวันออกพรรษา พุทธศาสนิกชนถือเป็นโอกาสอันดี ที่จะเข้าวัดเพื่อบำเพ็ญกุศลแก่พระสงฆ์ที่ตั้งใจจำพรรษา และตั้งใจปฏิบัติธรรมมาตลอดจนครบไตรมาสพรรษาการในวันนี้ และวันถัดจากวันออกพรรษาหนึ่งวัน พุทธศาสนิกชนในประเทศไทยยังนิยมไปทำบุญตักบาตรครั้งใหญ่ เรียกว่าตักบาตรเทโว หรือตักบาตรเทโวโรหณะ เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในพุทธประวัติที่กล่าวว่า ในวันถัดวันออกพรรษาหนึ่งวัน พระพุทธเจ้าได้เสด็จลงจากเทวโลกกลับจากการไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในพรรษาที่เจ็ด เพื่อลงมายังเมืองสังกัสสนคร พร้อมกับทรงแสดงโลกวิวรณปาฏิหาริย์เปิดโลกทั้งสามด้วย โดยประเพณีสำคัญในวันออกพรรษาของชาวใต้คือประเพณีชักพระ บางท้องถิ่นเรียกว่าประเพณีลากพระ เป็นประเพณีพื้นเมืองของชาวภาคใต้ ได้มีการสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยศรีวิชัย โดยสันนิษฐานว่าได้เกิดมีขึ้นครั้งแรกในประเทศอินเดีย มีพุทธตำนานเล่าขานสืบทอดกันมาว่า เมื่อพระพุทธเจ้าทรงผนวดได้เจ็ดพรรษา และพรรษาที่เจ็ดนั้น ได้เสด็จไปจำพรรษา ณ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ครั้นออกพรรษาแล้ว ยามเช้าของแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ได้เสด็จกลับมายังโลกมนุษย์ ในการนี้พุทธบริษัททั้งสี่ ประกอบด้วย ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกา ซึ่งรอคอยพระพุทธองค์มาเป็นเวลานานถึงสามเดือน ครั้นทราบว่าพระพุทธเจ้าเสด็จกลับ จึงได้รับเสด็จและได้นำภัตตาหารคาวหวานไปถวายด้วย บุญประเพณีลากพระจึงมีขนมต้ม หรือที่เรียกตามภาษาถิ่นว่าต้ม เป็นขนมประจำประเพณีทำด้วยข้าวเหนียวห่อใบไม้อ่อนๆ เช่น ใบจาก ใบลาน ใบตาล ใบมะพร้าว หรือใบกระเพาะเป็นต้น ซึ่งประเพณีชักพระของชาวภาคใต้มีอยู่สองลักษณะ คือลากพระทางบกกับลากพระทางน้ำ ชักพระทางบกคือการอัญเชิญพระพุทธรูปปางอุ้มบาทขึ้นประดิษฐานบนนบพระหรือบุษบกแล้วแห่แหน ใช้เชือกแบ่งผูกเป็นสองสาย เป็นสายผู้หญิงและสายผู้ชาย ใช้โพน ค้อง ระฆัง เป็นเครื่องตีให้จังหวะในการลากพระ คนลากจะเบียดเสียดกันสนุกสนาน และประสานเสียงร้องบทลากพระเพื่อผ่อนแรง วัดส่วนใหญ่ที่ดำเนินการประเพณีลากพระวิธีนี้ มักตั้งอยู่ในที่ไกลแม่น้ำลำคลอง ชักพระทางน้ำเป็นการอัญเชิญพระพุทธรูปปางอุ้มบาทขึ้นประดิษฐานบนบุษบกในเรือ แล้วแห่แหนโดยการลากไปทางน้ำ ประเพณีลากพระที่มักกระทำด้วยวิธีนี้ เป็นของวัดที่ส่วนใหญ่อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง การลากพระทางน้ำจะสนุกสนานกว่าการลากพระทางบก เพราะสภาพการเอื้ออำนวยต่อกิจกรรมอื่นๆ เช่น สะดวกในการลากพระ ง่ายแก่การรวมกลุ่มกันจัดเรือพาย และอีกหนึ่งประเพณีของชาวใต้ คือประเพณีซัดต้ม มีที่มาอันเกี่ยวข้องกับประเพณีลากพระ กล่าวคือ ในสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากจำพรรษา ณ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ลงมายังโลกมนุษย์ ซึ่งตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด จะมีพุทธศาสนิกชนรอเข้าเฝ้า เพื่อถวายภัตตาหารแด่พระพุทธองค์ แต่เนื่องจากพุทธศาสนิกชนมีเป็นจำนวนมาก ทำให้ไม่สามารถถวายภัตตาหารได้อย่างใกล้ชิด จึงได้มีการนำใบไม้มาห่อหุ้มภัตตาหาร ซึ่งเรียกกันว่าข้าวต้มหรือต้ม และพยายามโยนต้มเหล่านั้นให้ลงบาตร แต่การโยนทำให้ต้มพลาดไปถูกเหล่าพุทธศาสนิกชนด้วยกันเอง ต่อมาจึงกลายเป็นการละเล่นซัดต้ม และพัฒนาเป็นการแข่งขันด้านไหวพริบ และความรวดเร็วว่องไวในการซัด และหลบหลีกต้ม ซึ่งจัดทำอย่างพิเศษ ใช้ข้าวตากผสมกับทราย ห่อด้วยใบตาล เป็นรูปตะกร้อสี่เหลี่ยม การละเล่นซัดต้มต้องอาศัยความกล้าหาญเป็นอย่างมาก เพราะถ้าไม่สามารถหลบหลีกต้มของคู่ต่อสู้ อาจจะเป็นอันตรายได้ ปัจจุบันการซัดต้มหาดูได้ค่อนข้างยาก เทศบาลนครหาดใหญ่ ร่วมกับวัดพุทธิการาม ปลักริมสระน้ำ และชุมชนท่าเคียน ได้จัดกิจกรรมซัดต้มลากพระเรือพระกลางน้ำครั้งที่สี่ เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชุมชนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ขอเรียนเชิญประชาชนร่วมกิจกรรมดังกล่าว ในวันพุธที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บริเวณสะพานท่าเคียน เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมตักบาตรเทโวพระสงฆ์เก้ารูป ตักบาตรอาหารแห้ง และเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป เป็นการซัดต้มลากพระ สมโภชเรือพระกลางน้ำ แข่งขันแทงต้ม และชมการแสดงบนเวที
อ่าใบพอก็ขึ้นราคายอดละห้าบาท
ที่ผ่านมาเท่าไหร่ครับ
อ่ายอดละสามบาท แล้วก็มะพร้าวก็ขึ้นราคา
ลูกเท่าไหร่ครับ
อ่ามะพร้าวลูกละยี่สิบหรือว่ายี่สิบสองบาท
อืม
ค่ะ
แล้วข้าวเหนียวแล้วฮะ
ข้าวเหนียวกิโลสามสิบเจ็ด
จากเท่าไหร่ครับ
อ่าเพราะใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวฮู
จากกิโลเท่าไหร่เมื่อก่อน
ค่ะ กิโลหนึ่งสามสิบสี่สามสิบห้าบาท ค่ะ
ครับตอนนี้เราจะปรับราคา
ข้าวต้มนี้จะปรับราคาหรือว่าจะขึ้นจากสี่บาทหรือว่า ลูกละสี่บาทเป็นลูกละห้าบาทค่ะ
นี่คือข่าวต่างๆนะครับในรายการรอบรั้วข่าว เก้าเจ็ด และรอบรั้วข่าวเทศบาลนครหาดใหญ่อย่าลืมนะครับติดตามข่าวต่างๆได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาวันนี้หมดเวลาแล้วผมทศครับทศพรแสงอรุณลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมวันนี้สวัสดีครับ
Pond five dot com. Pond five dot com. Pond Pond five dot com.